รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม
สวัสดีค่ะรายการดูดีมีธรรมกลับมาพบกับคุณผู้ชมเป็นประจำทุกสัปดาห์เช่นเคยนะคะกับดิฉันกาญจนาอัมพสุวรรณค่ะมายิ้มรับอรุณด้วยจิตใจที่เป็นสุขไปด้วยกับธรรมะสาระดีๆนะคะตลอดทั้งรายการของเราเราพักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ค่ะ
ดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรม
มาถึงช่วงแรกวันนี้ค่ะช่วงธรรมอุทัยท่านพระอาจารย์มีนัดกับคุณผู้ชมเช่นเคยกับธรรมเทศนาเพื่อการดำรงชีวิตตามหลักพระพุทธศาสนาเราไปสาธุรับธรรมะกันเลยนะคะ
ก็ขอเจริญพรญาติโยมท่านสาธุชน ที่ได้ติดตามรับชมรับฟังรายการอยู่ในขณะนี้ ขอความสุขความสวัสดีจงบังเกิดมีกับญาติโยมท่านสาธุชนผู้ที่ติดตามรับชมรับฟังรายการทุกๆท่าน ภาพบรรยากาศที่ญาติโยมท่านสาธุชนได้ รับชมรับฟังหรือได้เห็นอยู่ในขณะนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศของการ เดินทางของญาติโยมท่านสาธุชนที่หลั่งล้นหลั่งไหลสายทานศรัทธากันมา กราบนมัสการขอพรปิดทองหลวงพ่อโตในอุโบสถ ซึ่งเป็นพระพุทธรูปเก่าแก่ศักดิ์สิทธิ์อยู่คู่วัดหัวกระบือมาเป็นเวลาช้านานถึงสองร้อยเจ็ดสิบกว่าปีแล้ว โยมวัดหัวกระบือนี้เป็นวัดในประวัติศาสตร์วัดหนึ่งเป็นวัดที่มีความสำคัญวัดหนึ่ง นะ <coughs> มีอายุน้อยกว่าวัดบวรหนึ่งปีนะฮะสร้างพศสองพันสองร้อยแปดสิบเอ็ดและเป็นวัดที่ เจ้าฟ้ามหากษัตริย์เคยเสด็จนะมากราบ นมัสการปิดทองหลวงพ่อโตคือสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารีเมื่อครั้งที่พระองค์ยังทรงพระเยาว์พระองค์เสด็จมากราบนมัสการปิดทองหลวงพ่อโตในอุโบสถ ฉะนั้นวันนี้ อ๋อญาติโยมท่านสาธุชนที่ได้รับชมรับฟังรายการอยู่ในขณะนี้ก็นี่เป็นภาพบรรยากาศ ทั้งด้านนอกด้านในอุโบสถจะมีเสียงฆ้องกองระฆัง ที่โยมมาไหว้พระปิดทองแล้วก็ไปเคาะ ระฆังตีกลองฆ้องระฆัง เพื่อ ให้ดังไปถึงสวงสวรรค์คือมาทำบุญแล้วก็บอกทวยเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายให้รับรู้รับทราบ ว่าวันนี้ กระผมดิฉันข้าพเจ้าได้มาไหว้พระมากราบขอพรหลวงพ่อโตในอุโบสถแล้ววันนี้นะญาติโยมท่านสาธุชนวันนี้อาจจะ ยังน้อยสักหน่อยเพราะบันทึกรายการช่วงยามเช้า ญาติโยมมีโอกาสเชื้อเชิญเจริญพรแล้วก็อย่าลืมมา เมื่อกราบขอพรหลวงพ่อโตในอุโบสถแล้ว ก็ไถ่ชีวิตโคกระบือถวายเป็นพระราชกุศลแด่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถวัดหัวกระบือก็จะมีสวนถวันลานบุญ มีองค์เทพเจ้า ทวยเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเทพเจ้าแห่งความสำเร็จคือองค์พระพิฆเนศนะฮะแล้วก็ ทุกๆวันอาทิตย์ต้นเดือนก็จะมีพิธีสวดโสหาบูชาทวยเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย โยมมาไหว้พระปิดทองแล้วก็มากราบ นมัสการขอพรหลวงพ่อโตไถ่ชีวิตโคกระบือแล้วก็ช่วงเวลากลางคืนประมาณทุ่มครึ่งเสร็จเสร็จก็จะมีพิธีจุดเทียนชัย บูชาพระรัตนตรัยแล้วก็มีพิธีสวดโสหาบูชาทวยเทพเทวา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายให้มาแผ่บารมีปกป้องคุ้มครองรักษาผืนแผ่นดินไทย ปกป้องคุ้มครองรักษาเจ้าฟ้ามหากษัตริย์ปกป้องคุ้มครองรักษาพระศาสนา ของเราฉะนั้น ก็ขอให้เราท่านทั้งหลาย ที่เป็นเพื่อนมนุษย์ร่วมโลกด้วยกันชาติใดศาสนาใดก็มา รวมพลังรวมความสามัคคีกันแล้วสังคมโลกมนุษย์เราจะอยู่กันด้วยความร่มเย็นเป็นสุขด้วยความผาสุก ในท้ายที่สุดนี้หลวงตาก็ขอกราบรัตนาคุณพระศรีรัตนตรัย คือคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมและคุณพระสงฆ์และด้วยอำนาจบุญญาฤทธิ์ด้วยความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อโตในอุโบสถแห่งวัดกระบือนี้หลวงตาขอกราบรัตนามรวมตบะเดชะวรปัจจัย ขอน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายเป็นพระราชกุศลแด่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถพระบรมวงศานุวงศ์พระองค์ขอพระองค์ทรงหายจาก อาการพระประชวรโดยฉับพลันและขอพระองค์ทรงมีพระชนมายุอยู่ยิ่งยืนนานทรงอยู่เป็นมิ่งขวัญของเราปวงชนชาวไทยสืบต่อไปตราบเท่าชั่วกาลนานและขอญาติโยมท่านสาธุชนที่ได้รับชมรับฟังรายการอยู่ในขณะนี้จงประสบแต่ความสุขความเจริญโดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทอญขอเจริญพร
ดูดีมีธรรม